สวัสดีค่ะ วันนี้อิงดาวจะพามาทำคุกกี้แบบง่ายที่สุดในโลกเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ สิ่งที่จะต้องเตรียมก็มีคอนเฟลกนะคะ อันนี้เป็นคอนเฟลกข้าวโพดนะคะ แล้วก็จะมีช็อกโกแลตค่ะ ถ้าไม่มีแบบนี้ใช้ช็อกโกแลตแท่งก็ได้นะคะ เพราะว่าเราจะเอาไปละลายอีกทีหนึ่งค่ะ นี่ค่ะช็อกโกแลตแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะเอาช็อกโกแลตไปละลายนะคะ ให้นำหม้อใส่น้ำแล้วก็ต้มพอน้ำพออุ่นนะคะ ร้อนไม่ถึงกระเดือดนะคะ รอให้จนช็อกโกแลตละลายนะคะ เห็นไหมคะทุกคนช็อกโกแลตมันเริ่มละลายแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวรออีกสักพักนะคะ เพราะว่ามันยังจับตัวเป็นก้อนอยู่ข้างล่างนะคะ ถ้าช็อกโกแลตเป็นแท่งนะคะ เราก็เอาใส่ถ้วยเล็กๆ แล้วก็มาใส่หม้อละลายแบบนี้นะคะ ช็อกโกแลตยังละลายไม่หมดเลยนะคะ เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะช็อกโกแลตละลายหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำออกไปวางไว้ข้างนอกเลยนะคะ เมื่อช็อกโกแลตละลายหมดแล้วนะคะ ให้นำออกจากหม้อเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ให้เทคอนเฟลกใส่ภาชนะที่ใหญ่ที่คนได้สะดวกนะคะ แล้วเราก็จะราดด้วยช็อกโกแลตนะคะ นำช็อกโกแลตมาราดได้เลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันเลยนะคะ ค่อยๆเทช็อกโกแลตลงไปแล้วก็ค่อยๆคนนะคะ คนให้ช็อกโกแลตกับคอนเฟลกเข้ากันดีนะคะ หลังจากนั้นให้นำกระดาษที่เราใช้เข้าเตาอบอะค่ะมาวางแบบนี้นะคะ ถ้าไม่มีแบบนี้ใช้ภาชนะ ถาดหรืออะไรก็ได้ค่ะที่แบนๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาคอนเฟลกที่ผสมกับช็อกโกแลตแล้วมาวางเป็น กองๆแผ่ๆให้มันบานๆแบบนี้นะคะ จะทำเป็นกองเล็กกองใหญ่แล้วแต่ชอบเลยนะคะ หลังจากนั้นก็นำช็อกโกแลตที่เหลือมาราดด้านบนอีกทีนะคะ หลังจากนั้นก็ให้ทิ้งไว้ ประมาณ1ชั่วโมงนะคะ ช็อกโกแลตก็จะจับตัวกัน แบบนี้นะคะ มันก็จะเป็นก้อนแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ น่ากินไหมคะ ง่ายใช่ไหมล่ะคะ ลองทำดูนะคะ